โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในปัญหาที่คนที่เล่นในเครื่องมือพกพานะครับ จะพบเจอปัญหาแล้วก็ยังสับสน ขอพูดว่าเป็นมือถือแล้วกันนะครับ การเล่นในมือถือเนี่ยมีโอกาสเจอคนที่เล่นใน PC หรือคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเจอครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นในมือถือนะครับ แล้วคุณเล่นเกมนี้ แล้วคุณไปเจอคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์ที่โหดๆเนี่ย คุณจะต่อสู้กับเขาไม่ได้เลยนะครับ ด้วยความต่างชั้นของคอมพิวเตอร์กับมือถือนะ มือถือจอแค่ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ แต่จอคอมพิวเตอร์ดีๆก็ 24-27 นิ้วครับ นะจอ 1080p จอ 2K พวกนี้มันใหญ่มากกว่าเราหลายเท่านะครับ วิธีการควบคุมก็คุมง่ายกว่า เห็นอะไรก็เห็นได้ง่ายกว่า ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาบอกวิธีการที่ทำให้คุณไม่จำเป็นต้องไปเจอคนที่เล่นบน PC นะ ซึ่งวิธีนี้นะครับสามารถทำได้ในเครื่องพกพาเท่านั้น ในสมัยก่อนนะครับใน PC มันสามารถทำได้นะครับ แต่ตอนนี้มันปุ่มมันหายไปแล้ว ซึ่งวิธีการทำนะครับก็แค่เลื่อนลงมานะ แล้วก็กดเข้าตั้งค่า กดมาที่อื่นๆนะครับ เมื่อกดมาที่อื่นๆเนี่ยให้เลื่อนลงมาที่ล่างสุดนะครับ มันจะเขียนคำว่ารูปแบบควบคุมเดียวกันนะครับ รูปแบบควบคุมเดียวกันก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดเอาไว้เนี่ย คุณก็จะเจอแต่คนที่เล่นบนเครื่องพกพาเท่านั้นนะครับ มือถือ iPad และแต่ที่สำคัญนะครับ ยังมีโอกาสเจอคนที่เล่นใน Emulator นะ แต่บอกว่าคนที่เล่น Emulator ผ่าน PC เนี่ยบอกว่ามันเราสู้ได้ไหมเราสู้ได้นะ เพราะว่า Emulator มันคุมยากกว่าเสมอ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปิด คุณก็จะเจอคนที่เล่นใน PC นะครับ ถ้าเกิดคุณเปิด คุณก็จะเจอผู้เล่นที่เล่นในมือถือเท่านั้นนะครับ แค่นี้ครับ